ท่านนี้นะครับที่ มีความรักเป็นห่วงครอบครัวแล้วก็หาอาชีพเสริมนะครับใช้เวลาว่างจากการทำงานมีอย่างนี้ผมต้องยกนิ้วให้
ค่ะ
เออ
ท่านร้อยตำรวจเอกท่านนี้เลยครับผม
ครับ
อ่า
แม่นะครับต่อมานะครับจะเล่าต่อนะครับทิดเป้บอกว่าอยากไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปช็อปนะครับปลาหมึกที่อร่อยนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับต้องดูก่อนนะครับว่าปลาหมึกออนทัวร์กับสาวน้อยคนนี้นะครับเป็นอย่างไรขอบอกว่าเราดูคลิปนิดหน่อยก่อนนะครับค่อยจะเล่าต่อนะฮะ ดูก่อนนะครับภาพมานะครับ
อยู่ที่ไหนทิศเป้อยู่ที่ไหน
เอาเดี๋ยวขอเล่าก่อน
ไม่ผมจะได้เหมารถเลย
<coughs> ติดคอครับพูดทีนะ
เดี๋ยวจะเหมารถรอแล้วนะ
นะครับผมอยากพาไปนะครับอยู่นู่นแหละครับไม่ใกล้ไม่ไกลเดี๋ยวคนจะเล่าให้ฟังผู้ใช้ TikTok ชื่อ Rabbit Backpacker ได้โพสต์คลิปที่ตัวเองแต่งชุดสุดเซ็กซี่มาเต้นเปิดท้ายรถที่ขายปลาหมึกเรียกลูกค้าหน้าร้านและออนไลน์จนสร้างความฮือฮาครับภาพนี้นะครับผู้สื่อข่าวนะครับเข้าไปที่นะครับอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี พบว่านางสาวรสรินอินทบุตรหรือว่าต่ายอายุ35ปีต่ายอายุ35ปี
โอ้น้องตายน้องตาย
เธอค้าขายปลาหมึกครับคุณก้อยเป็นเจ้าของคลิปกำลังตั้งร้านอยู่พอดีครับเธอบอกว่าเปิดขายปลาหมึกบดแบบมือหมุน
ค่ะ อืม
ปกตินะครับจะเจอคนแก่ๆใช่ไหมปลาหมึกบดอะ
ค่ะ
ตอนนี้ครับคนสวยก็ขายปลาหมึกได้นะครับ
นี่
ก่อนที่จะนำบรรจงนะครับเอาปลาหมึกที่อยู่บนราวนะครับและนำมาย่างตามสั่งของลูกค้าเธอก็ใช้ลีลามือควัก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 เข้าไปนะครับโยกไปโยกมาหมุนแล้วก็เต้นไปด้วยโอ้โห
อืม
นี่บรรยากาศแบบนี้แหละครับผมเห็นแล้วครับอยากไปกินปลาหมึก
อยากกินปลาหมึก <laughs> ว่าแล้วเชียวอยากกินปลาหมึกเอาจริงๆอะน้องเขาบอกว่าเขาสืบทอดอาชีพของคุณพ่อด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ตั้งแต่รุ่นปู่มาเลยเอาอย่างนี้ละกันนะคะปู่มาพ่อพ่อมาลูกอย่างเงี้ยค่ะ น้องรสรินหรือว่าน้องต่าย
บท
บท
โอ้บทมีบทด้วยนะ
ใช่ก็บดปลาหมึกแบบเมื่อกี้เนี่ยค่ะบดได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยเธอยอมรับเลยนะคะตอนแรกอะบดแบบหนีบเข้านิ้วตัวเองอะแต่เธอบอกเธอก็มีความสุขสนุกมากเลยสุดท้ายนี่ขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะ
เออ
2,000 บาทอ่ะตรงนี้แหละก็เลยเป็นตัวจุดประกายนะคะทำให้เธอเนี่ยขายปลาหมึกขายมาเรื่อยๆเลยค่ะจนเรียนจบมหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้เก่งมากครับ
กำไรชีวิตนะเนี่ยเขาเก่งมากครับคือว่าตะเวนขายหมึกบดนะครับทั้งเที่ยวทั้งมีรายได้ ไม่เน้นว่าคุ้มทุนหรือไม่แต่คุณค่าที่ได้พบระหว่างทางก็คือกำไรชีวิต
ครับ
รสรินก็บอกว่าเป็นสไตล์ของเขาเป็นความชอบส่วนตัว
ก็คือใส่ชุดแบบนี้แล้วก็มาบดปลาหมึกขายแบบนี้นะคะคือเอาจริงๆนะแซ่บกว่าปลาหมึกที่วางอยู่ตรงหน้าอีกอะลองฟังน้องเขาดีกว่า
ใช่
อยากทำเป็น challenge ลง TikTok ค่ะ เหมือนอารมณ์ว่า เราคนเดียวสามารถแบบจัดร้านปั่นขายที่ไหนก็ได้ เที่ยวด้วยทำงานด้วย ไปหาโฮสเทลนอนอะไรเงี้ยค่ะ ที่ on tour ครั้งแรกค่ะ เมื่อวันไหลเลยทำ challenge ค่ะ วันไหลบางแสน ปั่นจักรยานขายปลาหมึก แต่ก็ไม่ได้เชิงว่า ตะเวนขายจริงจังนะคะ แต่ก็จะไปจอดเต้น
ลูกค้าพูดถึงแม่ค้ากับปลาหมึกเรายังไงบ้าง
แซบ <laughs> เขาบอกว่าปลาหมึกแซบ แม่ค้าแซบกว่าปลาหมึก
น้องเขาตั้งเป้านะคุณเล็กคุณก้อยคุณ
นั่นไง ฮะ
ค่ะ
ผู้ชมตั้งเป้าว่าจะตะเวนทั่วไทยเจอน้องที่ไหนทักได้นะครับ
อ้าวแบบนี้ก็ต้องเจอทิศเป้สิ
ค่ะ
ต้องเจอผมว่าต้องเจอวันใดวันหนึ่งต้องเจอกันแน่นอน
ทิศเป้ตะลุยทั่วไทย
น้องรสลิน ครับผมทิศเป้ตะลุยทั่วไทยน้องรสลินทำ
นั่น
challenge ทั่วไทย
คือจะตะเวนขายปลาหมึกบดไปทั่วนะคะคือน้องจะได้เที่ยวด้วยแล้วก็จะได้มีสตังค์เข้ากระเป๋าด้วย
โอ้ แซ่บกว่าปลาหมึกก็น้องนี่เอง
น้องตาย
ตั้งแต่เป็นยังไงล่ะทิศเป้เราต้องเอาบ้างแล้วนะ
น้องตาย
ปลาหมึกเลยไว้รู้ไหมคุณเล็กคุณก้อยปลาหมึก
ค่ะ ค่ะ
ราวไหนแพงที่สุด
ฮะ
ปลาหมึกตัวไหน
เราไหน เราตัวใหญ่ๆอ่ะเราบน
ลาดอฟ
ตัวใหญ่ ปลาหมึกราวดอฟ
<laughs>
ดูต้องหมุนตัวครับ
พิกโฟเล็กลอกอะไรประมาณนี้ผมดูมวยปั้มบ่อย
ดูสไตล์น้องเขาดูผมขอบรรยายนิดนึงฮะเขาดูนิดนึงแกเปิดท้ายขายของเลยนะเหมือนกับเปิดรถเลยแต่ว่าคือไอตัวจักรยานชนนี้ก็
เออ
concept เอาก็ขึ้นรถไปด้วย
อืม
อืม
ก็เธอมีสไตล์ของเราเธอขับไปด้วยสไตล์มีความสุขอ่ะเพราะว่าเป็นสไตล์รถบ้านที่มีความสุขมากเขาแบบนอน
อ่า
relax ตามโฮสเทลนอนตามโฮสเทลมีความสุขนะครับทักทายกันได้นะครับให้กำลังใจน้องเขา
ครับ อ่า อ่า มา
คนขยันคนตั้งใจทำมาหากินนะคะ